สวัสดีทุกๆคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสรุป primogem ที่เราจะได้รับกันใน patch สามจุดห้า ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่ถึง สิบ วันนี้แล้วนะครับว่าเออทั้ง patch เนี่ยเราจะได้ primogem เท่าไหร่ ซึ่งผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่านี่อาจจะเป็น patch ที่เรียกได้ว่าได้ primogem แล้วก็เม็ดกาชาเนี่ยเยอะที่สุดตั้งแต่เคยมีมาแล้วก็ได้ในเรื่องของเอ่อสายฟรีนะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยผมว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Richman Shop เป็นร้านรับเติมเกมในราคาถูกบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน สะดวกปลอดภัยคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน แถมยังสามารถเติมได้หลายเกมแล้วก็หลายแอปพลิเคชันมากๆอีกด้วย โนหนึ่งเรื่องเติมเกมต้อง Richman Shop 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 เรามาเริ่มจาก primogem แหล่งที่ หนึ่ง ที่เราจะได้รับกันใน patch สามจุดห้า ครับ นั่นก็คือ quest ประจำวันนั่นเอง โดยใน patch สามจุดห้า จะกินเวลาทั้งหมด สี่สิบสอง วัน วันละ หกสิบ primogem เลยทำให้สรุปแล้วเนี่ย จะได้จากการทำ quest ประจำวันเป็นทั้งหมด สองพันห้าร้อยยี่สิบ primogem ครับ นี่จะเป็น primogem แหล่งใหญ่ของสายฟรีเลยก็ว่าได้ primogem แหล่งต่อมาครับผมน่าจะมาจากการชดเชยการอัปเดตครับ จะเป็นการชดเชยการปิด patch แล้วก็ชดเชยการเปิด patch ก็คือทั้งหมด สอง ครั้ง ครั้งละ สามร้อย primogem จะได้ทั้งหมด หกร้อย primogem ด้วยกันครับ primogem แหล่งที่ สาม ครับเอ่อในแหล่งนี้เนี่ยมันไม่เชิงว่าเป็น primogem เว้ย มันมาจากร้านค้าไพมอนครับผม โดยที่จะเป็นการแลกลูกแก้วสีรุ้งเนี่ยทั้งหมด สิบ ลูกใช่ไหมก็คือมันเป็นเดือนละ ห้า ลูกก็ได้ทั้งหมด สอง เดือนนะครับ ก็คือจะเป็นทั้งหมด สิบ ลูกนั่นเอง ต่อมานี่ก็จะเป็นแหล่ง primogem แหล่งใหญ่อีกเช่นเคยครับ กับ primogem แหล่งที่ สี่ การลง Abyss นั่นเองฮะ โดยการลง Abyss เนี่ย Abyss ดาวตันในแต่ละครั้งเราจะได้รับทั้งหมด หกร้อย primogem ครับ ซึ่งเราจะสามารถลงได้หมด สาม ครั้งใน patch สามจุดห้า กลายเป็นว่าเราจะมี primogem ทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย primogem จากการลง Abyss ให้ดาวตันครับ ซึ่งส่วนคนที่ไม่ได้ลง Abyss เนี่ย ตอนสรุปผลเนี่ยก็แนะนำว่าลบไอ้ หนึ่งพันแปดร้อย นี้ทิ้งไปเลยนะ อันนี้คือแบบว่าตอนคำนวณนะครับ และต่อมาครับผมนะกับ Archon Quest ครับ เราจะได้ primogem ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ primogem primogem แหล่งที่ หก ครับผมนะกับการทำกิจกรรมนั่นเอง โดยจะมีกิจกรรมหลัก หนึ่ง กิจกรรม และกิจกรรมรองทั้งหมด สาม กิจกรรม ซึ่งพอเอามารวมกันแล้วเนี่ยมันจะได้ประมาณ สองพันสองร้อยหกสิบ primogem ครับ primogem แหล่งที่ เจ็ด ของ patch สามจุดห้า ครับ คือการทดลองตัวละครนั่นเอง ในแต่ละ patch เราจะได้ทำการทดลองตัวละครกันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวละคร หนึ่ง ตัวเนี่ยเราจะได้ primogem มาทั้งหมด ยี่สิบ เม็ด และจะมีตัวละครทั้งหมด สี่ ตัวละครนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของเดย่าไซโนอายากะเฉินเหอ รวมกันทั้งหมดก็คือ แปดสิบ primogem ที่เราจะได้รับใน patch นั้นนั่นเองครับ Primogem แหล่งต่อมาแหล่งที่ แปด ครับ คือการเล่น Hangout ของชิโนบุ เราจะได้ primogem ไปทั้งหมด แปดสิบ primogem ครับ ต่อมาครับ อันนี้จะเป็นการชดเชยตัวของ Archon Quest ที่ผ่านๆมาทั้งหมดครับ เกมจะทำการแจกตัวของ Intertwined Fate ทั้งหมด ยี่สิบสอง เม็ด ถ้าเกิดว่าคุณทำ quest Archon Quest ครบทุก quest แล้วนะครับ ก็คือสมมติว่าคุณเล่น Archon Quest ไปแค่หนึ่ง quest เนี่ย มันก็จะแจกให้คุณแค่หนึ่งลูก แต่ถ้าเกิดคุณทำครบเลยเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมันมีอยู่ ยี่สิบสอง quest คุณก็จะได้รับตัวของเม็ดกาชาลุงตรงนี้เนี่ยมาทั้งหมด ยี่สิบสอง เม็ดครับ ต่อมาครับจะเป็นการทำ Daily Login หรือว่า Login ประจำวันใน HoYoLab ครับ เราจะสามารถได้ Primogem ทั้งหมด สี่ ครั้ง ก็คือครั้งละ ยี่สิบ Primogem รวมเป็น แปดสิบ Primogem นั่นเองครับ Primogem แหล่งที่ สิบเอ็ด ครับ จะมาจาก HoYoLab Event ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถฟันธงได้ว่าเราจะได้รับกี่ Primogem แต่ผมประมาณการไว้ว่าจะอยู่ช่วงประมาณแถวๆ สองร้อย Primogem ครับ เพราะว่าโดยเฉลี่ยแล้วมันก็ได้ประมาณนี้แหละ และ Primogem แหล่งที่ สิบสอง ครับ กับโค้ด Live Patch สามจุดหก ที่จะมาตอนช่วงท้าย patch ของอายากะนั่นเอง ในส่วนนี้เนี่ยเราจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม โค้ดครับ โค้ดละ หนึ่งร้อย Primogem ก็จะได้ทั้งหมด สามร้อย primogem นั่นเองครับ มาสรุปกันดีกว่าสายฟรีเนี่ยจะได้รับ primogem ไปทั้งหมด แปดพัน กับอีก สี่สิบ primogem ไปฟรีๆนะครับ ก็คือเมื่อรวมทั้งหมดที่กล่าวมาเนาะบวกกับอีก สามสิบสอง roll ซึ่งพอเอามารวมกันแล้วเนี่ยสายฟรีจะได้อยู่ประมาณ แปดสิบ roll เลย ซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะ ในส่วนของ patch สามจุดห้า ที่จะมาถึงเนี่ย ก็คือแทบจะเรียกได้ว่าได้ตัวละคร ห้า ดาวฟรีๆไปหนึ่งตัวเลยก็ว่าได้จากการเก็บเพชรฟรีนะครับ ทีนี้สายเก็บพรดวงจันทร์ล่ะเป็นยังไง ผมเอ่อพูดไว้อย่างนี้ก่อนนะครับว่าสายพรดวงจันทร์ผมไม่ได้นับในส่วนของไอ้ Genesis Crystal ที่ได้มา สามร้อย ต่อการเติมหนึ่งครั้งนะ ผมไม่ได้นับตรงนั้นนะ เพราะว่าบางคนมันเติมไม่เท่ากันไง บางคนอาจจะเติมไว้ล่วงหน้าแล้ว สาม เดือนอะไรเงี้ย มันก็เลยไม่ได้ Genesis Crystal เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเติมในระหว่าง patch คุณก็บวกไปเองอีก หกร้อย นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้เติมก็คือคุณจะได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ Primogem อย่างแน่นอน บวกอีก สามสิบสอง roll ที่ได้ฟรีจากร้านค้าไพมอน แล้วก็ชดเชย quest Archon นั่นเองครับ ส่วนสายพรบวก บี พี เนี่ยก็คือพรดวงจันทร์บวกกับ บี พี คุณก็จะได้รับไป หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย primogem กับอีก สามสิบหก roll ที่เป็น roll รุ้งครับ โดย สี่ roll ที่เพิ่มขึ้นมาจะมาจาก บี พี นั่นเอง และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe เพื่อแรงใจกับคลิปใหม่ๆของผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ บายจ้า
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door. I shine my wrist.